สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเบสช่อง BestTime วันนี้เบสจะพามาชมบ้านสวนคุณยาย EP 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อของเบสนะครับ วันนั้นเบสเอาหญ้าแฝกมาปลูกลงดินนะครับ แล้ววันนั้นเบสเดินไปเบสสะดุดก้อนหินหน้าเกือบแตกอะครับ หมายถึงหน้าแตกที่เลือดไหลนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าหน้าแตกแบบเบสพูดผิดที่ไหนได้หน้าแตกจริงๆครับ อันนี้ก็คือช่วงอากาศตอนเที่ยงนะครับ ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งของเบส แดดร้อนมากเลยครับเพื่อนๆ แต่ตรงนี้ลมดีมากเลยครับ ช่วงเย็นก็จะลมแรงมากเลยนะครับ เบสก็จะมาเล่นว่าวสนุกมากเลยครับ บ้านนี้นะครับเบสเพิ่งสร้างโรงจอดรถใหม่ก็สวยขึ้นเยอะเลยครับ ดูตอนเย็นๆสิครับ มีแสงเหมือนแสงเหนือเลย แล้วช่วงกลางคืนเย็นมากเลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการที่เบสพามาชมบ้านสวนคุณยาย EP 2 ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย